Saramonic Blink เก้าร้อย อาร์ บี เนี่ยเขาออก accessory มาอีกตัวหนึ่งเพื่อกันน้ำสำหรับพิธีกรให้ มันคือเคสกันน้ำตัวนี้ฮะ กันน้ำลึก สิบ เมตร เพราะงั้น โอ้โห กล้องก็ไม่ได้เปียกนะ ทุกคนมันใกล้สงกรานต์แล้วนะฮะ ผมก็เลยคิด solution สำหรับการจะไปถ่าย vlog เวลาที่ไปสงกรานต์เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำให้ดูกัน คุณอาจจะไป adapt ใช้กับการไปน้ำตกไปอะไรที่มันแบบเอ้ยมันอาจจะเปียกได้หรือไปทะเลอะไรอย่างงี้ก็ได้ มาดูอุปกรณ์การถ่าย vlog ก่อน อย่างแรกกล้องที่ใช้คือ เอ เซเว่น Mark โฟร์ เลนส์ที่ผมใช้คือ สิบหก สามสิบห้า เอฟ สี่ จี พี แซด เหตุผลที่ใช้ สิบหก สามสิบห้า เอฟ สี่ จี พี แซด เพราะว่าถ่ายที่กว้าง สิบหก เนี้ยก็ถ่ายตัวเองได้หรือเพื่อนจะถ่ายก็ได้ก็ได้บรรยากาศด้วย หรือจะซูมเข้ามาที่ สามสิบห้า ก็สะดวกเผื่อจะถ่ายเจาะนู่นนี่นั่น และที่สำคัญเวลาที่ซูมเนี่ยกระบอกไม่ยืด ผมก็เลยมองว่าเออ สิบหก สามสิบห้า เอฟ สี่ จี พี แซด ตัวนี้เหมาะสำหรับการถ่ายแบบนี้ ส่วนเรื่องของเสียงผมจะต้องซีลตัวกล้อง เพราะงั้นไมค์ shotgun ก็ไม่น่าจะใช้ได้ ใช้ไมค์ wireless เหรอ อ่า น่าสนใจไหม ไมค์ wireless แล้วก็เสียบเข้าไปบนหัวกล้องแบบนี้ แล้วก็ซีลเป็นก้อนกลมๆไปเลย ผมก็เลยเลือกใช้ไมค์ตัวนี้ ไมค์ Saramonic Blink เก้าร้อย อาร์ บี ไมค์กระต่าย ก็เป็นไมค์ตัวเล็กๆแบบนี้ ตัวรับเสียบเข้าหัวกล้อง ตัวส่งก็ติดไว้ที่พิธีกร แต่คุณอาจจะคิดว่า เฮ้ย พี่ แล้วไอ้ไมค์กระต่ายเนี่ย ถ้าพิธีกรโดนน้ำสาดเนี่ย ไมค์ไม่เจ๊งเหรอ เจ๊งฮะ แต่ว่า Saramonic Blink เก้าร้อย อาร์ บี เนี่ยเขาออก accessory มาอีกตัวหนึ่งเพื่อกันน้ำสำหรับพิธีกรให้ มันคือเคสกันน้ำตัวนี้ฮะ มันชื่อว่า Blink เก้าร้อย ที เอ็กซ์ เอส Waterproof Case กันน้ำลึกได้ สิบ เมตร กันน้ำลึกได้ สิบ เมตรนะ Saramonic Blink เก้าร้อย อาร์ บี เนี่ยใส่เข้าไปเลย มันจะมีปุ่มเปิด เดี๋ยวค่อยมาเปิดอีกทีก็ได้นะ เนี่ยใส่เข้าไปอย่างเงี้ย ปิด ล็อก จบ กันน้ำลึก สิบ เมตร เพราะงั้นคุณจะเอาไปเล่นสงกรานต์ไม่ใช่ปัญหา คุณจะเอาไปทะเลไม่ใช่ปัญหา คุณจะเอาไปน้ำตกไม่ใช่ปัญหา ที่ตัวมันเนี่ยด้านบนก็จะเป็นตัวไมค์คุณก็พูดใส่ด้านบนไป ส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นปุ่มใช้เปิดกดแช่แล้วก็เปิดแบบนี้ปึ๊บ จบไปที่พิธีกรหายสงสัยแล้วนะฮะ ใช้ตัวเคสกันน้ำแบบนี้ ส่วนที่ตัวกล้องก็เอาตัวรับของ Blink เก้าร้อย อาร์ บี เนี่ยเสียบเข้าไป แล้วก็เสียบเข้ากล้องธรรมดา เพียงแต่ว่าที่ตัวกล้องเนี่ยโหมดที่จะใช้ถ่าย vlog ให้ผมแนะนำนะ ผมแนะนำโหมด S คุณก็เลือกโหมดถ่ายเป็นแบบถ่ายวิดีโอ แล้วคุณก็เลือกโหมด S เป็นแบบนี้ Setting นะฮะ คุณก็กด ซี หนึ่ง เลือก White Balance เป็นแบบ Auto แล้วคุณก็ตั้งค่า Speed Shutter เอาไว้อยู่ที่ หนึ่งต่อห้าสิบ ส่วน ไอ เอส โอ คุณก็เลือกแบบ Auto เอาไว้แค่นี้เลย ที่เหลือถ่ายยาวๆ จบง่ายๆ อันนี้ผมถ่ายเป็น S-Log สาม นะ เพราะงั้นผมจะตั้งชดแสงไว้ที่บวก หนึ่งจุดเจ็ด ถ้าคุณไม่ได้ถ่าย S-Log สาม คุณก็ถ่ายแบบธรรมดา ชดแสงก็น่าจะ ศูนย์ ไม่ก็บวก ศูนย์จุดสาม อะไรนิดหน่อยก็พอ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมเปิดไมค์เปิดทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ถัดมาจะซีลกล้องยังไง ผมใช้นี่ฮะ ถุงกันฝนครับของ Optech อันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าจริงๆมันมีเคสกันน้ำไปเลยนะมีคนอื่นขายอยู่แต่ผมไม่ได้ขายคุณจะใช้เคสกันน้ำแบบนั้นก็ได้แต่ว่าของผมผมใช้ตัวถุงกันฝน Optech ก็เหลือๆแล้วเพราะว่าผมก็ safe safe กล้องผมอะไม่ค่อยจะให้โดนสาดอยู่แล้วก็เลยหันมาใช้ถุงกันฝนแบบนี้ง่ายๆซื้อมาหนึ่งเซตก็มีสองถุงเนี่ยมันมีตรงนี้เอาเลนส์ออกข้างล่างนี่มีรูก็เอากล้องเนี่ย ยัดเข้าไปเลนส์ไม่ออกทางรูแบบนี้คุณก็เอาให้มันแบบอยู่ตรงปากกระบอกเลนส์น่ะ แบบนี้นะฮะอืมนี่เอาแน่นๆก็เรียกว่า safe safe นะสำหรับการไปสาดน้องสาดน้ำหรือการน้ำสาดอะไรเงี้ยมัน safe ได้อยู่แล้วนะครับนี่ก็เปิดเรียบร้อยภาพออกมาโอเคอืมผมสงสัยว่ารูนี้มีไว้ทำไมรูนี้อาจจะไว้สำหรับ อี วี เอฟ ก็ได้นะฮะมันจะมีรูรูหนึ่งนะถ้าใครกลัวไอ้รูนี้นะฮะก็เอาเทปปิดไปก็ได้อย่างผมผมกลัว ผมใช้เทปปิด ปิดไปเลย ไม่ต้องใช้แค่นี้ก็พร้อมลุยแล้วถ้าใครอยากจะสบายใจนะฮะเอายางหนังสติ๊กเนี่ยสามเส้นมามัดก็ได้รัดเอาไว้เฉยๆให้มัน แน่นเข้ากับเลนส์เข้าไปอีกนี่เอาแบบนี้นะ ผมก็ customize กันแบบสุดๆเลยประมาณนี้เอาให้มันแบบอืมพอดีพอดีเนาะถ้าจะหมุนซูมผมคิดว่าเอานิ้วเข้าไปเขี่ยๆเอาตรงนี้ได้เนี่ยฮะถ้าจะหมุนซูมก็เขี่ยข้างล่างอย่างนี้ แบบเนี้ยคุณก็ถือสองมือแบบนี้ไปเดี๋ยวเราไป test ประสิทธิภาพกันลุยทุกคน คุณดูไอ้เสาโพตัวนี้ดิอะไรวะเนี่ย
ฮะ
มีชุด
เสื้อเสื้อกันฝนไง
กัน กันฝน คือกันไวรัสวะ
เหมือนไปฉีด
แม่งตัวอะไรเนี่ย
ฉีดฆ่าโควิด
อ่ะ นั่นแหละเดี๋ยวเราจะลอง test กันดูนะฮะสมมติว่านิดเนี่ยเป็นตากล้องให้ผมเราก็จะลองถ่ายเป็นแบบมาถ่ายคอนเทนต์ถ่าย vlog อะไรอย่างนี้ดูแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเออถ้าเกิดผมโดนสาดนิดโดนสาดอะไรเงี้ยจะเป็นไงมานิดเดี๋ยวกด
อยู่ตรงไหนอะ
record เลย
ทำไมนี่ถึงจะโดนสาดวะ
โอเคนะครับตอนนี้เรากำลังมา test ถ่ายนะฮะ vlog ในช่วงสงกรานต์นะครับแล้วก็ตอนนี้ใส่ในเคสกันน้ำเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วผมพูดพูดอยู่ดีๆก็ถูกสาดน้ำเข้ามาโอ้โหโห
เฮ้ยจริงเหรอ
โห สาดอก สาดอก
แล้วเข้าหูป่ะเนี่ย
เข้าหู
แล้วเข้าออกวะ
ไม่ไม่ไม่ได้เข้าแบบนั้นแต่มันเต็มกกหูเลยเมื่อกี้
อ่ะเราต้องร้องเพลงก่อนวันเพลงหนึ่งเดือนสิบสองไม่ใช่
เอาดีๆแบบว่า มา อาสาดเข้ามาสู่อกผมสมมติว่าพูดอยู่เชื่อเอ้ย โอ้
เอาพูดคอนเทนต์หน่อยสิ
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ช่วงสงกรานต์นะฮะซึ่ง เต็มเต็ม นี่จะไม่โดนสาดเลย เอา สำหรับเสียงที่ทุกคนได้ยินนะฮะคุณจะเห็นว่าเสียงมันเบานั่นเป็นเพราะว่าน้ำที่พี่ก้าวสาดเข้ามาอย่างหนักเข้ามาที่คอผมเลยเนี่ยมันเข้าไปจุกอยู่ตรงจุดที่รับเสียงของตัวเคสกันน้ำเพราะงั้นนี่คือการใช้งานจริงที่มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นคุณก็อาจจะต้องคอยปัดปัดตรงน้ำที่มันอยู่ตรงจุดรับเสียงด้วยเพื่อความ safe safe สมมติว่าคุณโดนสาดหนักๆเนี่ยอ่ะเอานิ้วปัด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 น้ำออกเพื่อให้เสียงมันไม่จุกแบบนี้นะสมมุติว่าตากล้องเราไม่สามารถจะมอนิเตอร์เสียงได้เราก็ใช้วิธีแบบนี้ช่วยเอานะฮะสมมติว่า ก็เล่นกันอยู่ส่วนใหญ่ตากล้องอ่ะไม่ค่อยโดนสาดหรอกแต่ว่ามันอาจจะมีแบบนิดๆหน่อยๆมาโดนสาดมาเดี๋ยวผมสาดเองแล้วกันผม
อะไรกันวะเนี่ย
<laughs> นี่แหละ
เอาสมมติ เดี๋ยวไม่ได้เล่นสงกรานต์มากี่ปี
นี่แหละ นี่แหละ ทำเองเลย
เดี๋ยว
กลับมาดิกลับมาเข้าเฟรมนี่
โอ้ยมองไม่เห็น มันบัง อี วี เอฟ
อ่าทุกคนอันนี้นะเป็นทริคก็คือคุณจะต้องหยุดการใช้ อี วี เอฟ คุณต้องไปเลือกตรงมอนิเตอร์นะครับคุณต้องเลือกมอนิเตอร์ให้มันไอ้นี่ให้มันไม่สลับเป็น auto นะคือให้มอนิเตอร์ออกมาที่มอนิเตอร์ที่จอ
โอ้
แอล ซี ดี อย่างเดียวเลย
น้ำเข้าตาฉัน
นะครับ นะขอน้ำอีกนะฮะ
น้ำ
ตอนนี้ตัวกล้องก็น่าจะโอเคนะกล้องก็ไม่ได้เปียกนะ เอออ่าสมมติว่าคุณสาดผมสาดนิดเนี่ย
เขาคงไม่เล่นกันอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้โห จมูก จมูกผมเข้าจมูก
ขออีกชาม
ผมว่าเขาคงไม่เล่นกันแรงขนาดนี้หรอกกล้องเป็นไงบ้างกล้องเป็นไงบ้างตอนนี้ผมคิดว่าน้ำน่าจะหลุดออกไปจากตัวเคสกันน้ำนะครับเสียงเลยกลับมาเป็นปกติกล้องก็สภาพก็ กันน้ำได้นะ เอาคุณสาดไปที่นิดกับผมด้วยกันเนี่ย อ่าสมมติว่าผมก็ยืนกับนิดอยู่อย่างนี้ ฮัลโหล
โดนคุณคนเดียว
พอแล้วรู้เรื่องแล้วรู้เรื่องแล้วเนี่ยครับก็คือ solution สำหรับการ
สนุกนี่เขาสนุก
ไปสาดน้ำที่สงกรานต์มันก็น่าจะถ่าย vlog ได้นะและเสียงที่คุณได้ยินตอนนี้ก็คือเสียงที่มาจากไมค์ Saramonic Blink เก้าร้อย RB นะครับที่ใส่ในเคสกันน้ำลึกถึง สิบ เมตร สามารถจะกันได้ ซึ่งมัน adapt ใช้ได้ไม่ใช่แค่สงกรานต์เพราะสงกรานต์มันแค่อีเวนต์เดียว คุณอาจจะไปน้ำตก คุณอาจจะไปทะเลอะไรแบบนี้ก็ได้ อะไรก็ได้ที่แบบตัวคนพูดเนี่ยอาจจะโดนน้ำได้เนี่ยใช้แบบนี้ work ตามนั้นเลย เจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ